ครับเรียนเชิญที่นั่งรับรองนะครับพระสงฆ์ก็จะได้ให้พรนะครับจะได้กรวดน้ำ รับพรนะครับ
ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยันธามณิโชติระโสยะถา
ปิติโย วิวั
วิวัชันตุสัพพะโร
ช
โค วินัสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขี ที คายุโก ภวะอภิวันทนาสิ ริสนิ
จัง
วุนธาปัจจายโน จัตตารโอธรรม วัน
คัน
ติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสยสิทธิทานังพระพัง
โส
ติ พระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คัง
วุ
ติชยสวะ สัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว สัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเเต ภวตุสัพพมังคลัง ลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธา โส ที ภ วันตุเต
สาธุ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการเททองนะครับ หล่อพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ครับขอเรียนเชิญครับ ท่านเจ้าภาพประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับ อาจารย์เรียนเชิญท่านไปเข้าจุดก่อนเลยนะครับพร้อมด้วย คณะนะครับครอบครัว ท่านผู้มีเกียรติ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ครับเมื่อ ฝ่ายฆราวาสเข้าประจำจุดแล้วจะได้กราบนิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงตาม้าวิริยธโรนะครับวัดถ้ำเมืองนะ องค์ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์นะครับดร.พระครูไทย พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ที่แท่นเททองนะครับ ครับ
พุทธศาสนิกชนที่จะร่วมบุญบารมีใหญ่ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ เรียนเชิญ
ครับเรียนเชิญเลยนะครับท่าน พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับมีความประสงค์จะไปร่วมพิธีเททองนะครับด้านนอกก็เรียนเชิญนะครับ นะ ครับก็
รังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหัง
วันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
พระ
พระพุทธไตรรัตนญาณ
ม
นะโมนพระ
สี
สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง
สี
สีว จะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันธัง สีวลีธรรมะเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันธัง สีวลีธรรมะเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
สีสาภาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวารีสมหาเถ รัง อาหังวันทามิพุทธโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อา ทิตานังวารังคันธัง สีวารีสมหาเถ รังอาหังวันทามิพุทธโต อาหังตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช
มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีรัตนะ สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันทังสีวารีสมหาเถรังอาหังวันทามิปุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีรัตนะ สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันทังสีวารีสมหาเถรัง อาหังวันทามิปุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีรัตนะ สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันทังสีวารีสมหาเถรังอาหังวันทามิปุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังวันทัง สีวาลีสมหาเวรัง อาหังวันทามิปุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวัน
ทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีสมหาเถ รัง อาหังวันทามิปุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม
บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังวันทัง สี วาลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเสมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีวปะ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังวันทัง สีวาลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเสมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีวปะ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังวันทัง สีวาลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทา
ศาสนิกชนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอาจารย์จะมาโปรย
หังวันทา
ของมณฑลในลานพิธี
มิสัพพโส
นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอาจารย์จะลงมาโปรย
พุ ทธ ธัมมา สังฆ
ดอกไม้
ปูเส
นะครับ
มิ
มณฑล
นะ
พระเถราจารย์จะโปรย
โม พุ ทธายะ
พระเถราจารย์ที่นั่งปรกนะครับจะพรมน้ำมนต์
พระ พุทธ ไตร
พระเกจิอาจารย์ที่นั่งอยู่ในมุมทั้งสี่
รัตน ญาณ ม
พรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับอย่า
ณีวปะ สีสา
ไปไหนนะครับรับน้ำมนต์
สา สุธัมมา
จากพระเถราจารย์
พุ ทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธ นะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อา
การเรียก
ทิ ทานังวารังทันตัง
ครับโปรยข้าวตอกดอกไม้
สี วาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ
ปูเช มิ ชยันโต โพธิยามุ เร สักกยานัง นันทิวังตโน เอวังตวังวิชโย โห อิชยะ สุชยมังคะเรอปาราชิตาบัลลังเก สีเสปทวิโป คะเรอภิเส เก สัพพพุทธานังดาคาปะโต ปะโม ทติสุนังขาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมัง วาจากรรมังปทาคินังปทาคินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันต เท ป ทาคิเน
สาธุ อาจารย์ พลวัฒน์มีอะไรต่อไหมครับ กับพิธีเททองหล่อพระศรีอริยเมตไตร โดยมีพระเดชพระคุณหลวงตาม้าวิเชียทโลวัดถ้ำเมืองนะเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์พระครูไทยนะครับ พร้อมกับพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับแล้วก็มีคุณพ่อวันชัยคุณแม่ปทุมพรวิชยชาพร พร้อมด้วยครอบครัว